สวัสดีค่ะ ทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมคนที่ออกมาพูดหรือแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนะคะกลับถูกจับนะคะ บางคนนะคะแค่ออกมาชูป้ายแค่นั้นเองนะคะ แต่กลับถูกจับเหมือนกัน คือคุณพี่เป็นไรอะคุณพี่กลัวป้ายเหรอคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทำไมทหารมายุ่งเรื่องการเมืองได้ แล้วทำไมนักเรียนนักศึกษาถึงจะยุ่งเรื่องการเมืองไม่ได้คะ จริงไม่จริง ค่ะวันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องสิทธิทางการเมืองของนักเรียนนักศึกษาค่ะ ผู้ใหญ่บางกลุ่มนะคะ หรือว่าสลิมนะคะ มาบอกพวกเราว่าพวกเราเป็นแค่นักเรียนนะคะ ควรเอาเวลาไปตั้งใจเรียนดีกว่านะคะ ไม่ควรที่จะแบบออกมายุ่งเรื่องการเมืองเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ทั้งที่พวกคุณนะคะ ก็เคยเป็นเด็ก แต่พวกคุณเป็นเด็กที่โตมาไร้ประสิทธิภาพในการพัฒนาบ้านเมืองค่ะ ค่ะแล้วก็ พวกคุณนะคะ ออกมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปนะคะ เช่นพวกกปปสเนี่ยค่ะ ออกมาเรียกร้องจังเลยให้มีการปฏิรูปจนได้เผด็จการทหารเนี่ยค่ะ มาบริหารประเทศเลยเกิดความชิบหายอย่างทุกวันนี้ไงคะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลนะคะที่พวกเราออกมาเรียกร้องให้ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่อย่างถูกต้องค่ะ และนายกนะคะต้องมาจากการเลือกตั้งไม่ใช่มาจากสว250 คนที่พวกคุณแต่งตั้งกันขึ้นมาค่ะ แต่อันนี้คือหนูงงมากเลยค่ะสวหรือสวะแต่งตั้งบัฟฟาโลมาบริหารประเทศ ทุกคนคิดเหมือนที่หนูพูดไปอย่างเมื่อกี้ไหมคะ แล้วก็นะคะเด็กบางคนนะคะ เด็กมัธยมนะคะ ออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาโพสต์เรื่องการเมืองในโซเชียลนะคะ ใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะคะ แต่กลับถูกครูนะคะ คุกคาม ถูกครูเรียกไปตักเตือนนะคะ ครูสั่งให้ลบโพสต์นะคะ แล้วก็ มีบางโรงเรียนนะคะ ในนครปฐมเนี่ยแหละค่ะ เป็นโรงเรียนชื่อดังเลย ครูนะคะ ตั้งฉายาให้นักเรียนค่ะ ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆนะคะ ไม่ขอพูดนะคะว่าโรงเรียนอะไรก็น่าจะรู้ๆกันอยู่เห็นติดแท็กใน Twitter ด้วย แล้วก็นะคะ ล่าสุดเห็นในข่าวค่ะใน YouTube นะคะตำรวจบุรีรัมย์ค่ะ ออกมาข่มขู่นักเรียนนะคะ ที่ออกมาชูป้ายนะคะ บอกว่า พวกเรามีหน้าที่เรียนก็เรียนไปนะคะ ส่วนเรื่องบ้านเมืองก็ให้ผู้ใหญ่เขาจัดการกันไป แต่ผู้ใหญ่ที่บริหารประเทศนะคะ มันทำประเทศถอยหลังขนาดนี้ค่ะ พวกหนูจะไม่ออกมาได้ยังไงคะ ค่ะแล้วก็สิ่งที่พวกคุณทำอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่ของรัฐครูอาจารย์บุคลากรในโรงเรียน หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ที่ออกมาคุกคามนักเรียนนะคะ ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองนะคะ คือแบบนี้มันก็เป็นการละเมิดสิทธิ์นะคะ พวกคุณบอกว่าประเทศนี้เป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย แต่พวกคุณก็ ออกมาคุกคามออกมา สั่งเด็กๆ ออกมาทำโทษเด็กที่มาแสดงความคิดเห็นมาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสิ่งที่หนูพูดก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเรื่องที่จะพูดนะคะ พวกพี่ๆเขาก็พูดกันไปหมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ